เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาอัปเดตโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนะคะ ล่าสุดนายกรัฐมนตรีได้พูดถึงโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง เพื่อลดต้นทุนเกษตรกรเพิ่มผลผลิตยั่งยืนกว่า มั่นใจปีนี้ข้าวราคาดี ลั่นต้องไม่มีทุจริต ล็อกสเปคพ่อค้าปุ๋ยแค่ สองถึงสาม ราย กระทรวงเกษตรหามาได้ สี่สิบถึงห้าสิบ ราย และก่อนไปรับชมรายละเอียดเช่นเคยนะคะ ส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ที่ทำเนียบรัฐบาลวันนี้นายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินแถลงหลังการประชุมครม.ว่าที่ประชุมได้พูดคุยถึงโครงการปุ๋ยคนละครึ่งโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ชี้แจงว่าโครงการชดเชยเยียวยาไร่ละ หนึ่งพัน บาท และโครงการปุ๋ยคนละครึ่งเป็นคนละโครงการกัน โดยในโครงการเยียวยาไร่ละ หนึ่งพัน บาท มีมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลที่แล้วที่ให้ไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ เป็นโครงการช่วยเหลือเกษตรกรในเหตุการณ์วิกฤตในปีที่ผ่านมาในช่วงที่ราคาข้าวอยู่ที่ราคา เจ็ดพัน ถึง แปดพัน บาทต่อตัน แต่ในปัจจุบันราคาข้าวดีขึ้น จึงทำให้เกิดโครงการปุ๋ยคนละครึ่งเพื่อลดต้นทุนของเกษตรกร และเพิ่มจำนวนผลผลิตต่อไร่ของข้าวนะคะ ซึ่งเป็นโครงการที่มีความยั่งยืนมากกว่า และใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่า โดยได้พูดกับหลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกรอย่างแท้จริง โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะชี้แจงรายละเอียดต่อไปโดยนายกได้กล่าวอย่างมั่นใจว่าปีนี้ราคาข้าวจะดี ทั้งนี้การใช้เกษตรแม่นยำใช้ปุ๋ยที่ถูกต้อง ตามการวิเคราะห์โดยใช้หมอดินที่มีที่มีหลายหมื่นคนทั่วประเทศทำให้ทราบถึงความต้องการของปุ๋ยที่ถูกต้อง โดยนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเรื่องการทุจริตประพฤติมิชอบ ต้องไม่ตกอยู่ในมือของผู้ค้าปุ๋ยแค่ สองถึงสาม ราย ทางกระทรวงเกษตรพยายามหาผู้ค้าปุ๋ยมาประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ รายโดยเน้นย้ำไม่ให้มีเรื่องการทุจริต นี่คือการอัปเดตล่าสุดจากหลังจากที่มีการประชุมครม.ในวันนี้ นายกเศรษฐาชี้เรื่องปุ๋ยคนละครึ่งต้องไม่มีการทุจริต ล็อกสเปคพ่อค้า แค่ สองถึงสาม รายนะคะ อัปเดต เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด